สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีค่ะ
เอาแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันอ่ะ
วันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณครูสอนคอมพิวเตอร์ค่ะ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็คือหนึ่ง ก็สอนพวก Word ทั่วไป Word เอ่อ Word PowerPoint Excel พวกเนี้ย แล้วถ้ามันเป็นไปได้ก็คือเราอยากจะได้ไอ้พวกไอ้ Public ด้วย นะแต่มันคงจะไปไม่ถึง ถ้าไปถึงก็ดีขึ้นอยู่กับ basic ของเด็กด้วยว่า ตอนเนี้ยยังจิ้มจิ้มปิ้นยังไม่เป็นเลย มันทำยังไงเราไง ผมว่าตรงเนี้ยนะการสอนตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปดูที่เรื่องหัวข้อปัญหาดีกว่าว่ามันเป็นยังไง เนื่องจากว่าเด็กที่มันไปไม่ได้คือเด็กต่างต่างโรงเรียนกันมา แล้วก็บางคนก็เพิ่งมารู้จักว่าคอมพิวเตอร์ ทีนี้บางบางที่เนี่ยเขาก็เขาก็สอนมาแล้วบ้างนะ อีกอย่างหนึ่งข้อแตกต่างการสอน ตัวนี้ถ้า มันจะมาเนี่ยของผมเนี่ยสอนสอนตัวนี้ไปช่วยเขาสอนสอนไอ้วิชาพื้นฐานทั่วไป จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยสอนเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์อุตสาหกรรม ซึ่งเป็นหัวใจของคอมพิวเตอร์ เอาเป็นการออกแบบใช่ไหมออกแบบสำคัญ ออกแบบเนี่ยสามารถทำเป็นอาชีพได้ไปออกแบบเนี่ยออกแบบเสร็จแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่ บริษัทเกี่ยวกับการใช้พวกแม่พิมพ์ต่างๆอะไรตรงนี้ซึ่งเป็นงานอุตสาหกรรมในสายเราเนี่ย นะครับไอ้ตรงเนี้ย การจัดอันนี้ถือว่าการจัดใช่ไหมล่ะก็จัดเป็นสามกลุ่มอย่างเงี้ยนะส่วนกลุ่มที่ไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือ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 ยังไงพวก entertain ทั้งหลาย ใช่ไหมฮะดูหนังฟังเพลงอะไรก็ไม่ค่อยได้สนใจ อ่าอีก อีกหัวข้อที่เราสอนอีกตัวหนึ่งก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการค้นคว้าเนี่ยเรามีอยู่สามหัวข้อเนี่ยใช้ในงานปั๊บแล้วก็มาค้นคว้าเราจะทำยังไงถึงจะค้นคว้าซึ่งเด็กตัวนี้ค้นคว้าได้อย่างเดียวก็คือไอ้สิ่งที่เขาต้องการดูหนังฟังเพลง เท่านั้นเองแต่จริงๆเนี่ยการค้นคว้าเช่นที่เราต้องการคำว่าค้นคว้าจริงๆคือเนื้อหาสาระที่มันมันนำมาเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้หรือการทำงานวิจัยถูกไหมหัวข้อทางเป็นวิชาการอะไรพวกนี้นะไอ้ตรงนี้ซึ่งเขายังไม่เคยเรียนหรอกว่าการค้นคว้าอย่างนี้มันเป็นยังไงเพราะบางทีเนี่ยมัน อย่างเช่นไปโหลดงานวิจัยแต่เขาโหลดงานกันยังไงอะไรเนี่ยมันต้องต้องหลายอย่างเอาเอาไว้ขั้นสูงกันแล้วกันระดับอันนี้เราเรียนปวชมันก็หลายระดับถ้าเป็นปวสก็คงจะนำมาใช้ด้วย อันนี้เขาเรียกว่าการจัดการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์การจัดในห้องเรียนก็คือเราก็บุคคลหนึ่ง ต่อหนึ่ง หนึ่งเครื่อง ถ้าหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยมีอยู่สิบเครื่องมันก็คนต่อสองปัญหามันตามมาคนหนึ่งทำคนหนึ่งก็ ไม่ได้ทำ ทำก็นั่งดูเฉยๆมันก็ไม่ได้เป็นเนาะก็เพียงแต่รู้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยสมัยก่อนแต่ตอนนี้เราพยายามจัดให้มันหนึ่งคนต่อหนึ่ง unit นะก็ก็ก็ใช้ในลักษณะนี้นะ การจัดการเรียนการสอนนะเป็นอย่างไรคำว่าเป็นอย่างไรห้อยท้ายว่าอย่างไง เนี่ยอยากให้ตอบว่าเป็นอย่างไรนั้นแบ่งแบ่งการสอนไปแล้วเนาะการจัดการเรียนสอนบอกแล้วเป็นอย่างไรผลมันใช่ไหม ผลของมันก็คือเด็กเด็กพื้นฐานไม่ดี เกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์นะเด็กพื้นฐานไม่ค่อยดี เอ่อเนื่องจาก เท่าที่มองนะหนึ่ง ก็จากโรงเรียนที่มันต่างกันนี่แหละนะครับมาจากโรงเรียนที่ไม่มีคอมบ้าง ที่บ้านไม่มีด้วย ก็จะมีปัญหาความแตกต่างของของซึ่งกันและกันเนี่ยว่าตอนนี้ผมก็สอบสอบ test อะไร สอบ test อ่าให้ให้พิมพ์ Word พอสอนมาเรื่อง Word มาเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้มาดูที่ว่าทำ Word เนี่ย แล้วก็ผมก็บอกแล้วว่าการสอนในชั้นเรียนมันเวลานิดเดียวการซ้อมเนี่ยมันไม่ยากสมัยนี้มันขึ้นอยู่กับใจคุณนะ ให้ซ้อมมือในการพิมพ์เนี่ยก็คุณไปโหลดโหลดโปรแกรมมาก็พิมพ์ซะกอกดอะไรของคุณน่ะ บอกแล้วว่าสองเดือนผมจะ test ตรงเดือนกลางภาคเรียนคุณต้องไปฝึกหัดเองนะตรงเนี้ยแต่มันไม่มีการให้คะแนนตรงนี้ก็เลยบอกว่าให้ไปศึกษาเป็นเป็นส่วนตัวนะแต่ว่าสอบนะ สอบในเรื่อง สอบก็วันนี้ก็คือสอบก็คือหนึ่งการการการจัด การจัดหน้ากระดาษ การตั้งหน้ากระดาษใช่ไหมแล้วก็การจัดตรงต่างๆก็การจัดตัวอักษรไล่มาทั้งหมดว่ามันสามารถใช้ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ภายในสี่สิบห้านาทีเนี่ยมันได้กี่บรรทัดกันแน่ เราจะตีมาเป็นคำอย่างว่ามันได้มาตรฐานกับเขาบ้างเปล่าบางคนก็ได้บางคนก็ยังห่างชั้นอยู่ ก็แสดงว่าการฝึกหัดเนี่ยซึ่งซึ่งเรามอบงานไปเนี่ยก็มองแล้วล่ะว่า มันจะมีปัญหาเพราะเราจะต้องไปตอบปัญหาว่า ถ้าเด็กมันเป็นอย่างนี้ก็เรียกข้อแตกต่างของเด็กมันห่างกันเนี่ยต่อไปจะทำไงซึ่งผมเคยนำเสนออยู่ในที่ประชุมว่า เอ่อเด็กก่อนที่จะเรียนคอมพิวเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยนะ ควรจะให้ไปเรียนพิมพ์ดีด ให้ไปเรียนพิมพ์ดีดเป็นไม่ใช่วิชาอยู่ในชั้นเรียนนะเป็นชั่วโมงช่วยเสริม ซึ่งเรามีเครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆอยู่แล้วคือทำอะไรทำอะไรให้มันดูคล่องก่อนให้มันคล่องแค่มือทีนี้เอามาทำคอมมันก็ได้แต่ว่า เราอยากจัดให้เป็นกิจจลักษณะเอาเฉพาะตรงนั้นมันจะได้เสริมตรงนี้ เด็กเนี่ยมันฝึกง่ายแต่มาฝึกในชั้นเรียนมันก็กินกินเวลาเราไง เราก็ไม่อยากเพราะหัวข้อเรามีอยู่แล้วนะฮะตรงนั้นอันนี้การจัดการเรียนการสอนนะวิชาคอมพิวเตอร์เทคนิคการการจัดการเรียนการสอนถ้าบอกว่าการสอนนะส่วนมากแล้วนะ เราก็จะสอน โดยใช้ PowerPoint สอน สมมติว่าเราสอน Word เราขึ้นมาเลยทำตัวอย่าง ให้ทำเลยกดปุ่มไหนก็ปุ่มนั้นใส่กันเลยนะตรงนี้มาตรงนี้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 นะเพราะเด็กไม่นะถ้าเทคนิคที่จะให้มันลัดทางนี้มันก็เป็นไปได้ยากอีกแหละ นะก็ใช้ได้ได้เฉพาะทำตามเป็นเบื้องต้นไปก่อนนะครับส่วนที่กิจกรรมใดที่นักเรียนชอบมากที่สุดเนี่ย ยังไม่ได้ประเมิน ประเมินความชอบหรือไม่ชอบนะแต่ แต่วัดดูแล้วนะประเมินด้วยด้วยด้วยการประเมินด้วยสายตาเนี่ย สิ่งที่ชอบเนี่ย พิมพ์นี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตอนตอนสอน PowerPoint อยากจะทำ อยากจะ create แต่ว่า ยัง create ไม่เป็นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคอมเมนต์มาว่า เอ่อเวลานี่ครูให้ทำอ่าเขาเรียกว่าทำงานเนี่ยนะให้งานก็คือ ให้เสนอ PowerPoint ในหัวข้อย่อยนิดเดียว อะไรก็ได้การตำการทำส้มตำมะละกอก็ได้ ให้เป็น step แล้วให้ present เป็นเฟรมเป็นเฟรมเป็นเฟรมไม่น้อยกว่า สิบถึงสิบสอง เฟรม นี่อันนี้ตอนแรกไม่กำหนดว่าให้ให้คุณได้เข้าใจในคือคือไม่อยากให้ยึดติดในเรื่องเนื้อหาเดี๋ยวมันจะไปเข้าใจว่านะแต่ว่าให้ให้ให้รู้กระบวนการทำใช่ไหม คุณชอบทำอะไรให้ชอบก่อนตอนนี้ให้ชอบนะเขาก็ทำมาทำโน่นทำนี่ทำนี่แต่มันก็ การ create มันยังต้องปรับปรุงมากว่าเขาชอบจะนำเสนอแบบคำเขียนมากเกินไปที่มามากๆซึ่งเมื่อพอเขาไม่ฟังกันนะไม่ดูกันนะไม่ไม่อะไรกันใช่ไหมอันนี้ทีนี้มันจะมาตกหนักตอน present present แล้วต้องไปแก้งาน นำเสนอใหม่ เฟรมไหนถ้า การนำขั้นตอนเมื่อกี้นี่ขั้นตอนนำเสนอการขั้นตอนเสนอบอกว่า ให้ให้คุณ คุยตามเฟรม ไม่ใช่อธิบายตามเฟรม คุยก็คือที่จะเสนอเขาอ่ะนะก็เหมือนกับการนำ present ก็ตกลงเป็นว่าก็ยังถ้ายัง ก็ยังอยากจะ ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่เอาพูดไปอันนี้ก็ต้องมาปรับในการนำ present เพราะคะแนนมันคือให้คนละส่วนการทำ PowerPoint การให้คะแนนตอน present อ่ามันคนละตอนนะกิจกรรมใดที่เรียนชอบมากที่สุดก็ ก็ตรงนี้ก็น่าจะดีกว่าเพื่อนๆนะที่เรียนมานะไอ้พิมพ์ดีดเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่การทำ create เนี่ยจะได้ใช้ใช้สมองส่วนตัวเนี่ยก็ลองทำแต่ออกมาดีสองสามคนที่พอได้ เนี่ยพอได้นะครับ ให้ความสนใจมากสุดความสนใจรู้สึกว่าจะ ไม่แตกต่างกันในแต่ละหัวข้อนะความแตกต่าง ในการสอนนะก็คือให้ทำมาทำได้ชอบส่วนมากแล้ว มันจะดึงเขาเรียกอะไรอาการของเขาเนี่ยคืออยากไปเล่นเน็ตมาก ตอนสอนเนี่ยอยากจะไปเล่นเน็ตมากจะทำอะไรก็จะเน็ตจะทำอะไรเน็ต อย่าไปห่วงตรงนั้นเพราะห่วงตรงนั้นเอามาแล้วเอามาไม่เป็น เอาภาพมาไม่เป็นอะไรเงี้ยเอาภาพมาไม่เป็นจะนำเสนอถ้าเป็นวิดีโอจะนำเสนอยังไงเนี่ยมันก็ต้อง คอมมันก็ต้องพร้อมในเรื่องของโปรแกรมช่วยสักนิดนึง นะ ก็เลยบอกว่าถ้าอยากเก่งนะครูก็บอกว่าเนี่ยเออที่บ้านยืมพี่ยืมน้องพี่มีหรือเปล่าพี่วันนี้ไม่ใช้ก็เอามาใช้ได้ นะครับไม่ได้ว่ากันนะฮะ แล้วก็อยากถ้ามีบ้านก็แนะนำว่าคุณมีบ้านไหมล่ะมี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 เครื่องอยู่ที่บ้านหรือเปล่าถ้ามีเครื่องอยู่ที่บ้านก็ใช้ได้นะครับมีโปรแกรมไหมล่ะไม่มีโปรแกรมครูให้ไม่เป็นไรเอาไปลงได้สอนให้ลงให้นะโอเค แต่ว่า นะนั่นแหละก็ติดยังยังยังนี่ก็ติดอยากจะไปเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยเผลอพับดึงไม่ได้เลย เป็นหรือเปล่าตอนที่โรงเรียนเป็นครับ เผลอแป๊บเลย โอ้โหเด็กเรานี่นะ อ่านั่นคือข้อนี้นะที่แค่นี่แหละ ปัญหาผู้เรียนกับพื้นฐานละพื้นฐานคอมพิวเตอร์ที่ผ่านไปนะ ในการมาทำเนี่ยไอ้เพื่อนมันไปแล้วตัวนี้มีปัญหาก็ก็ช้าอะไรเงี้ยเมื่อช้าปั๊บ เป็นปัญหาเกี่ยวกับเราละเราจะสอนยังไงก็ต้องดูสองคนไอ้คนนี้เสร็จคนนี้ยังไม่เสร็จมันจะมันจะทิ้ง ปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือให้ให้ไปแล้วให้งานไปบ้างเนี่ยให้ไปฝึกมันต้องฝึกที่บ้านด้วยฝึกที่โรงเรียนเนี่ยก็สามชั่วโมงแป๊บเดียวนะสอนในหัวข้อนี้เอาคุณนะให้งานไปไปฝึกที่บ้านนะคือไปฝึกที่ร้านอินเทอร์เน็ตหรืออะไรหรือฝึกที่ห้องโรงเรียนห้องสมุดอะไรเขาก็มีให้เนี่ย แต่ เป็นปัญหาตัวบุคคลขาดความกระตือรือร้นที่จะไปจัดหา ดูท่าทางแล้วก็ เกรดคนก็ยืดดูในเกรดดีอ่ะความกระตือรือร้นอ่ะ A สั่งปั๊บได้ปั๊บภายในหนึ่งชั่วโมง B อาจจะได้วันพรุ่งนี้ C เนี่ยถูลูกถูกังเมื่อไรจะได้ไม่รู้ต้องถูถามส่วน D ก็ เพื่อนได้บ้างหรือเปล่าฉันมาสักสองเฟรมอะไรเงี้ยเนี่ยระดับดีระดับดีเพราะนั้นก็เป็นปัญหาด้านบุคคลนะการแก้ปัญหาโอ้ ไปแก้อะไรนี่ ในส่วนตัวของเราที่แก้ได้หาจัดหาเครื่องให้พร้อม มีสื่อสอนพร้อม อะไรไม่มี ปัญหาด้านของครู ที่สอนก็มีโปรเจคเตอร์สอนอ่ะเตรียมพร้อมทุกอย่าง ปัญหาเนี่ย เราไม่อยากที่ว่าครูไม่ได้ครูก็เตรียมหน้าที่ของครูเนาะให้มันพร้อมแต่หน้าที่ของเด็กอ่ะมันก็คือตรงเมื่อกี้ที่ตอบไปนั่นแหละ เอ่อความสนใจนะ ส่วนในบางกลุ่มก็ก็แก๊กก็แก๊กมีการเล่นเนี่ยแต่ว่ากลุ่มเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็อาจจะความตั้งใจก็ดีแต่ว่าความแตกต่างระหว่างบุคคลนี่ก็มีมาก แต่บางคนได้สามจุดสาม สามจุดห้านะมาเรียนแต่บางคนก็หนึ่งจุดแปดอย่างนี้ คุณลองคิดว่าปัญหาด้านบุคคลมันก็พอมีนะเอาละไอ้ตรงนั้นแหละเพราะนั้นถามว่าจะแก้ยังไงล่ะ แก้ก็คือหนึ่งเราก็พยายามกระตุ้นนั่นแหละกระตุ้นแล้วก็งานอย่าปล่อย อย่าปล่อยผมเนี่ยมีทัศนะว่าถ้าปล่อยเอ้าหมดเวลาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วมันจะสร้างคนแต่คนอ่อนแอคนไม่เข้าท่าคนไม่เข้าทางจบคอร์สสี่เดือนก็เท่าเดิม พฤติกรรมไม่เปลี่ยนซึ่งเราไม่ต้องการ เอาตรงนี้ ไม่ได้เอาไปแก้ ต่อไปมันจะปรับตามละปรับตามยังไงปรับตามว่าอุ้ย ถ้าถ้าทำ เพียงแค่ผ่านอาจารย์ไม่ให้ผ่านเมื่อให้ผ่านผมก็ไม่ได้คะแนน คือตอนนี้เป็นการระหว่างต่อสู้แนวความคิดระหว่างครูกับนักเรียนละ เพราะเด็กจะมีความเข้าใจว่าเอาแค่ผ่าน ถูกไหมเอาแค่ผ่าน เนี่ยถ้าเอาแค่ผ่านเนี่ย ก็ดูนะมันใช้ได้ไหมอธิบายได้ไหมเนี่ยถ้างานมันต่ำกว่าเกณฑ์ระหว่างดีมากดีพอใช้ถ้าคำว่าไม่พอใช้เราก็ไม่เอา แก้ไขนี่เราไม่เอาเอาให้พอใช้ก็เหมือนภาษาชาวบ้านเฮ้ย ดีป่ะพอใช้ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เออพอกินได้ มันถึงจะผ่านว่าไม่อร่อยเนี่ยเราไม่ไปอยู่แล้วใช่ป่ะ <laughs> เอาเกณฑ์เอาเอาเกณฑ์ธรรมชาติแบบ พื้นบ้านกันแล้วกัน เพราะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเราว่าใครอยากได้สี่ใครอยากได้สามใครอยากได้นั่นมันได้ทุกคนนะแต่ว่างานคุณหนึ่งต้อง ส่งตรงเวลาแล้วก็ให้มีคุณภาพ นะพอแล้วก็นำ present พอเข้าใจงานในนี้ก็ก็ก็โอเคก็ต้องเทียวไร้เทียวขู่กันตรงนี้แหละที่เป็นปัญหามาก มันไม่ได้สอนเด็กแบบโอ้โหอยากทำอยากส่ง เกณฑ์ระดับเนาะ เราก็รู้กฎเกณฑ์ของเรา